สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck บัดดี้ไฟนะครับ เป็น deck คาตานะเวิลด์สายนินจานะครับ ปอกก็จะเป็นปอกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เอาแล้วนะครับ ผมจะมาเริ่มที่บัดดี้นะครับ บัดดี้ของผมนะครับ ขอตั้งกล้องใหม่สักครู่นะครับ โอเคครับ ผมก็ตั้งกล้องใหม่แล้วนะครับ ผมใส่บัดดี้นะครับ คือสกิครั้งนี้นะครับสี่ใบนี่ ขอ โอเคครับ นี่ครับสกิครั้งนี้สี่ใบนะครับ เก็บไป ต่อไปนะครับ ขบวนอสูรระบำ ระบำดาบจันสีเงินครับ ผมก็ใส่มาเพื่อมัน เอ่อมันทำลาย monster นะครับ มันเน้นโจมตี ผมชอบแบบเนี้ย ผมก็เลยนี่แม่งเลยนะครับ ใส่มาเลยครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ นินจา นินจามายา คา คาชินโคจินะครับ เป็นการที่ดีมากเลยนะครับ ผมโฟกัสไปสักครู่ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เป็น อิเล็กตรอนนินจาชิเดนนะครับ สามใบ นี่นะครับ สามใบ เก็บไปนะครับ ต่อไปนะครับ กระบวนท่าลับ นะครับ กระบวนท่าลับค่ายกลสังหารนะครับ สี่ใบ สักครู่ ทำไมมันไม่ค่อยชัดเลย ใครรู้วิธีทำให้ชัดก็บอกกันมาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ขอพูดครับ วิชาแทงกาย นี่นะครับ วิชาแทงกาย วิชาแทงกายนะครับ ผมใส่มาสามใบ เนื่องจากงบไม่พอนะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ ดาวกระจายวงพระจันทร์นะครับ ผมได้มาจากงานแข่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ คันช่อง คันช่องวาลีนะครับ คันช่องวาลีนะครับ ใส่มาสามใบ ยังไงผมก็ชาร์จบัตรแล้วครับ ต่อไปนะครับ กระบวนท่าลับทลายดวงดาวนะครับ มันไม่ค่อยสำคัญนะครับ อ๋อ มันยกเลิกเวทมนต์นะครับ ต่อไปคือนี่นะครับ นินจาสูงศักดิ์โมโมชิทันนะนะครับ นี่นะครับ สี่ใบ ต่อไปนะครับคือดาบครับ ดาบแห่งใต้ล่า มิคายสึกิ มูเนจิกะนะครับ นี่นะครับ เก็บไปสามใบ ต่อไปนะครับคือตัวที่น่าจะ พอใช้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ นินจาจอมพลัง ฟูมาโคทาโร่นะครับ เก็บไป อ่ะผมแยกผิดเหรอ มีทลายดวงดาวอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อีกใบหนึ่ง ผมแยกผิดครับขอโทษอะไรจูรูรูไร นะครับ เฮ้ยใครจะตีไม่เกี่ยว นี่นะครับ ตำรานินจานะครับ ผมใส่มาสามใบนะครับช่วยเก็บ โฟกัสหน่อยสักครู่ ต่อไปนะครับ คือ นินจาความเร็วสูงฮายาเตะนะครับ ตอนแรกผมจะเอาเป็นบัดดี้นะ เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าสกิครั้งนี้มันเป็นตัวเอกอยู่แล้ว ใส่มันไปเลยนะครับ ต่อไปครับนี่ครับ วิชานินจาสะกดเงานะครับ ครับ โอ้ย ต่อไปนะครับ ไปนี่นะครับ นินจาร้อยหน้ามูลาคุนะครับ ขอครับจับกล้องหน่อย ต่อไปนะครับ วิชานินจา ลูกบอลเหล็กนะครับ บอลเหล็กเฮ้ยลูกบอลเหล็ก ลูกบอลเหล็กเตะไม่เจ็บเท้าหรอกครับ ต่อไปนะครับ ซึกิฮาเงะหมวดเจ้าแห่งดาบครับ ถ้าเล่นคู่กับซึกิฮาเงะนะครับ มันจะโหดมากครับ ไม่เชื่อนะครับผมมาสกิลให้ฟัง ใจยังเก็บเพื่อคอนครับ ถ้าเรามีสกิลฮาเงะในดับโซนะครับ ไอตัวนี้นะครับ จะบวกคิดเข้าหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ดีเลยนะครับ ทำลายเยอะๆนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่นี่นะครับ กระบวนท่ารับดาวตกนะครับ ใส่มาสามใบ เดี๋ยวแยกผิดจะไม่รู้นะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ กระบวนท่ารับ กระบวนท่ารับเขี้ยวจันทรานะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ วิชาวางระเบิดนะครับ วิชาวางระเบิดนะครับ ต่อไปครับ เป็นใบสุดท้ายละสองใบสุดท้ายครับ นี่ครับ วิชาระเบิด สู่นรกสมรภูมินะครับ สู่นรกภูมิหรอ วิชาระเบิดสู่นรกภูมิครับ นี่นะครับ ส่วนตัวเสริมนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูสัก ตัวเสริมผมอาจจะมาเอามาให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะมันเยอะเกินนะครับ แต่มัน แล้วคลิปที่ผมจะทำการนะครับ ผมจะใช้สนามนี้ครับแวนการ์ดผมก็จะใช้สนามนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนนั้นไปซื้อเขาไม่มีสนามแวนการ์ดขายนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ